เก็บตกจากเมื่อวานนะครับที่ทีมงานของสสงูเห่าคืองูกฤษ เข้ามาที่ร้านแล้วก็มากินราดหน้านะฮะแล้วก็เอ่ยชื่นชม แล้วก็เอ่ยแก้ตัวแทน งูกิจนะครับ ชมราดหน้าว่าอร่อยอย่างงู้นอร่อยอย่างนี้นะ ป๋าทัศน์ก็บอกไปบอกว่า มาร้านผมอะ ไม่มีเงินมายังเข้ามากินฟรีได้ ขอแค่พกความจริงใจเข้ามา ป๋าทัศน์เอ่ยคือ แดกกลับไปเพราะรู้ว่ามาไม่ได้มีความจริงใจ ไม่ได้มีความจริงใจใดๆทั้งสิ้น นะครับ ป๋าทัศน์อายุ60กว่าแล้วผ่านโลกมาเยอะมากผ่านร้อนผ่านหนาวอาบน้ำร้อนมาจนตัวพอง นะมองเด็กปื๊ดเดียวเขารู้แล้วรุ่นลูกทั้งนั้นเลย ป๋าทัศน์ลูกคนโต40ป๋าทัศน์ก็บอกเขาแล้วว่าป๋าทัศน์มองไอ้งูกิจเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นคือมองเป็นลูก นะมองเป็นลูก ไม่ใช่มองเป็นแค่สสธรรมดาแต่มองเป็นลูกเลย เมื่อทำแบบนี้ก็ ตัดขาดกัน นะแล้วทีมงานที่เข้ามาเนี่ยบอกให้ก็ได้ มองปุ๊บก็รู้แล้วมองแววตาก็รู้แล้วว่า ไม่ได้มาแบบจริงใจอะไรทั้งสิ้นไม่ได้มีสำนึกทั้งสิ้นด้วย นะ แต่จะเข้ามาเพื่ออะไรเนี่ย ก็มันเริ่มชัดเจนตรงไหนรู้ไหม ตรงที่ว่าป๋าทัศน์ทำคลิปเมื่อเช้า แสดงความชัดเจนนะว่าไม่ต้อนรับ เพราะตอนแรกเขาบอกเขาขออนุญาตจะให้งูกิจมาที่ร้านนะ ก็ป๋าเลยได้แสดงความชัดเจนไปว่าไม่ยินดีที่จะลดตัวลงไปคุยด้วยที่จะลดตัวลงไปบริการ มีคนหนึ่ง เข้ามาคอมเมนต์ แล้วมันแปลกตรงที่ว่าเขาคอมเมนต์เหมือนชง เขาพูดถึงไอ้สสงูกิจอ่ะ ใช้คำว่าเขาซึ่งป๋าทัศน์ใช้คำว่ามัน เราใช้คำว่าเขาเหมือนให้เกียรติอ่ะเหมือนให้เกียรติต่อสสงูกิจบอกว่าเขายังกล้ามาอีกเหรอ ดูถูกกันเกินไปแล้วคือชงไว้แบบนี้เหมือนกับว่าไอ้ที่เข้ามาเนี่ยคือมาดูถูกเราไง มาดูถูกว่าเนี่ยกูมาให้เห็นนะประมาณนั้นเข้าใจป่ะ แล้วป๋าทัศน์ก็ตอบไปบอกว่า มัน ดูถูกพ่อแม่มันเองตั้งแต่มันแปลงร่างเป็นงู ป๋าทัศน์ ตอบคอมเมนต์ไปแต่เชื่อหรือไม่ว่า คอมเมนต์ของป๋าทัศน์หาย ป๋าก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นความผิดพลาดของเราไหมหมายถึงว่าคอมเมนต์เสร็จแล้วไม่ได้กดส่ง ปรากฏไม่ใช่ครับ เพราะว่าทดลองคอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งในประโยคเดิม มันดูถูกพ่อแม่มันเองตั้งแต่แปลงร่างเป็นงู ประโยคเดิม แล้วลองเข้าไปดูใหม่หายอีก ป๋าก็เลยจัดการบล็อก เสียดายที่บล็อกพอบล็อกมันไปปุ๊บลืมไปว่าพอบล็อกปุ๊บอะคอมเมนต์ที่มันคอมเมนต์ไว้หาย ป๋าทัดก็เลยจัดการบล็อก เพราะรู้ทันทีว่าอีตัวนี้ไม่ธรรมดา อีตัวนี้ไม่ธรรมดา เข้ามาชงเพื่อให้คนคอมเมนต์ต่อหรือผู้ปกครองตัวเองเข้ามาคอมเมนต์ เพื่อสร้างกระแส ให้เราเป็นลบและไอ้งูกิจเป็นบวก ลักษณะการเข้ามาคอมเมนต์ชงแบบนี้ป๋าทัดอ่านทีเดียวก็รู้แล้วว่าแน่นอน ก็เลยบล็อกลืมไปว่าที่มันต้องควรจะแคปหน้าจอไว้ก่อนใช่ไหมเพื่อจะวงว่าให้ดูว่าเอ้ยมันคอมเมนต์แบบนี้แต่สิ่งที่มันคอมเมนต์ก็คือที่ป๋าถ่ายทอดให้ฟังเมื่อกี้นี้นั่นคือสิ่งมันคอมเมนต์แต่ว่าตอนเนี้ย ไอ้ที่มันคอมเมนต์ไว้หายไปแล้ว นะก็บอกให้รับรู้นะครับ ทีมงานสสทั้งหลายอย่าพยายามเลย นะครับอย่าพยายามเลย งูเห่าอ่ะ คนไทยอ่ะเขาจำ โดยเฉพาะคน ศรีราชาเนี่ยเขาโดนงูเห่ามาแล้ว2ตัว นะเขาเจ็บปวดใหญ่ตัวที่2นี่มากกว่าตัวแรก มากกว่าตัวแรก เพราะเขาไม่คิดเขาช็อต feel เขาไม่คิดว่ามันจะมีอีกไง นะ อย่ามาลงเลยแล้ว ขอร้องจริงๆเลย อย่าเดินมาร้านป๋าทัดให้มันเป็นเสนียดจันไรอ่ะ คุณเข้าใจไหม คำว่าเสนียดจันไรอ่ะ คุณเป็นสิ่งอัปมงคลสำหรับป๋าทัดสำหรับร้านป๋าทัดป๋าทัดไม่ต้อนรับ นะอย่ามาเลยคุณเป็นเสนียดจันไรของศรีราชาคุณเป็นเสนียดจันไรของร้านป๋า นะ ป๋าทัดเคยช่วยหาเสียงแบบทุ่มเทมากนะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีความสัมพันธ์ที่ดีคุยกันอย่างดีทุกอย่างนะ แล้วคุณทำแบบนี้ป๋าทัดรับไม่ได้แล้วที่สำคัญก็คือ อย่าส่งทีมงานเด็กๆพวกนี้มาเลย นะ มันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมาหรอกนะขอร้องนะขอร้อง convert เข้าใจคำว่า convert ไหม ทางใคร ทางมัน นะ ขอร้องนะป๋าทัดถือว่าป๋าทัดขอร้องแล้วนะชัดเจนนะครับไม่ต้องมา
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ